ถอดยางอุดตัวดันโซ่ออก ใช้ไขควงจูน ปรับตั้งตัวดันโซ่ตามเข็มนาฬิกาเพื่อให้ตัวดันโซ่หดตัวลง ใช้ตัวทีเบอร์ 17 หรือด้ามขันสไลด์ ยึดน็อตยึดล้อแม่เหล็กไว้ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์ 4 คลายโบลต์ยึดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกทั้ง 2 จุด ถอดชุดกลไกดีคอมเพรสเซอร์ออก ถอดชุดเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออก ถอดบูชยึดตำแหน่งเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออก ถอดสลักยึดมาร์กเฟืองขับเพลาลูกเบี้ยวออกด้วยคีมปากแบนหรือคีมปากขยาย ถอดโบลต์ยึดข้างเสื้อสูบออกทั้ง 2 จุด ถอดน็อตยึดฝาสูบทั้ง 4 ตัวออกโดยถอดในแนวทแยง ถอดฝาสูบออก